สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Fine Day ครับ รายการที่จะรวมสาระเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการ การดูแลสุขภาพ และการทำอาหารเข้ามาไว้รวมกันนะครับผม ผมก้องวุฒิชัยวงศ์ขจรครับ หรือเชฟก้อง จากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ข้างๆผมคือคุณหมอเอครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดารุณีวรรณ วโรดมวิจิตรนะคะ จากภาควิชาโภชนวิทยาและชีวเคมีทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครับ เหมือนทุกอาทิตย์นะครับคุณหมอมีท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการเข้ามาวันนี้นะครับ แขกรับเชิญที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ต้องเรียกได้ว่าเป็นคู่หูต่างวัยเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลนะครับ
เน็ตไอดอล
ทุกคนรู้จักกันในนามคุณเบนซ์อาปาเช่นะครับ กับอาม่า ไม่ทราบว่าคุณหมอรู้จักไหม
ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักแต่ว่าดังจนกระทั่งรู้จักละ
ครับ ใช่นะครับเพราะว่าหลักวิวในอินเทอร์เน็ตนี่คือเป็นหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
เราไปดู วี ที อาร์ กันครับว่าวันนี้นะครับคุณเบนซ์อาปาเช่กับอาม่าจะมีคำถามทางโภชนาการอะไรมาฝากพวกเราครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเบนซ์อาปาเช่เองฮะ แล้วก็มาพร้อมอาม่าเลย
อาม่าเบนอาบาเช่
อ่าโอเค เข้าใจแล้วล่ะ
มาด้วยกันจ้ะ
<laughs> วันนี้คือรายการ Healthy Friday เข้ามาที่บ้าน
ใช่
รู้ไหมว่ารายการเกี่ยวกับอะไร
รายการเกี่ยวกับสุขภาพ
อาม่าแล้วรู้ป่ะทุกวันนี้อาม่ากินแต่ละอย่างนี่โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลยอะ
ไม่มีประโยชน์แล้วกินอะไรถึงจะมีประโยชน์
เอางี้เดี๋ยวเบนซ์พาให้แฟนๆรายการ Healthy Friday
เออ
ไปดูก่อนว่าอาม่ากินอะไรชีวิตประจำวัน
เออ
ไปยัง
ก็ไปสิ
ไปไงอะ
ก็เดินไปสิ
เดินไปไหนแล้วโต๊ะอยู่นี่เอง
กับข้าวเนี่ยอร่อยจังเลย
มา
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
กินหมูกรอบ
น่ะ
แล้วก็ขาหมู
โอ้โหเนื้อ
ครับผม
แล้วก็ปลาเค็ม
ไม่มีเลย มีแต่หนังหนัง
ก็กินนิดหน่อยอ่ะเราก็ไม่กินเยอะ
โอ้โห หมอบอกเป็นโรคอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็เราก็เป็นโรคอยู่จริงอ่ะ
โรคอะไรนะมะ
ความดันนิดหน่อยหัวใจนิดหน่อยเป็นภูมิแพ้นิดหน่อยเบาหวานไม่เป็น
อืม เออก็ดี
ปวดหัวเข่าปวดหัวไหล่
เป็นหมดเลยยกเว้นเอด
ใช่
<laughs> โอ้โหไม่มีอะไรดีแล้วกินแต่ละอย่างอะมาดูดิแปดสิบห้าแล้วไม่รักษาสุขภาพหน่อยเหรอ
ก็เนี่ยรักษาสุขภาพอยู่แล้ว
ก็เลยกินเป็นขาหมู
เราก็ไม่กินเยอะอะ
อืม
ตามที่หมอเขาสั่ง
สั่งว่า
พวกของมันไม่ให้กินของเค็มไม่ให้กิน
อ่า
หมอก็ห้ามทุกอย่างน่ะ
แล้วมาทำไง
ก็เลิกเลย
เลิกกิน
เลิกหาหมอ
เออก็ดีแล้วมา
เออ
แล้วฟันเป็นไงบ้างอะ
ก็ฟันก็ดีอ่ะ
เห็นหมูกรอบชิ้นเดียวเมื่อกี้เคี้ยวเกือบครึ่งชั่วโมง
เอาเราต้องค่อยๆเคี้ยวสิ
อ๋อเคี้ยวให้ละเอียด
เออให้มันละเอียดมันจะได้ย่อย
อ๋อถูกต้องถูกต้อง
ฟันก็ไม่ค่อยดี
มีฟันปลอมไหมเดี๋ยวจะให้ตากล้องเขาอมดูหน่อยว่ามันของจริงป่ะ
มี มี ของจริง
เหรอถอยถอยไปดิ
เออ อย่าเอาออกมาเลยนั่งเกียด
เออเออ อาหารพวกนี้มันไม่เหมาะกับอาม่าหรอกดูดิมีแต่ของแบบจัดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็มันด้วยนี่ก็มันมันทั้งนั้นเลยอาม่าอยากรู้ไหมว่าอาหารสำหรับผู้สูงอายุต้องอะไรถึงเหมาะ
ฉันนี่นะ ยังหนุ่มอยู่นะ
ยังสาวอยู่
ยังสาวอยู่
เออยังหนุ่มยังสาวบ้าเลย
มันมันก็ต้องเป็นนิดหน่อยอ่ะ คนเราอ่ะ อายุมากแล้วมันต้องเป็นโรคมั่ง
อาม่าขอโทษนะฮะ
เออ
อาม่ากำลังเลื่อเรือแล้วอาม่ารู้ว่าอาม่าไม่ได้เป็นผู้สูงอายุธรรมดานะ
เออ
แต่เป็นผู้สูงอายุที่พ่วงด้วยโรคความดันโรคหัวใจด้วยอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวเป็นพาไปถามหมอเอ๋ดีกว่าม่า
เออไปไป
หมอเอ๋เขาจะบอกเลยว่าม่าต้องกินอะไรไปยัง
เออ เดี๋ยวไปไป
อืม
เอาไปกระโดดไปเลย
อาม่าน่ารักมาก
ครับก็อาม่ามีคำถามมาถามคุณหมอเอชัดเจนเลยนะครับว่าอาหารสำหรับผู้สูงอายุจริงๆแล้วคืออะไร
ค่ะ โอเคประเด็นต้องแยกนิดนึงก่อนสำหรับผู้สูงอายุทั่วไปเมื่อกี้ที่คุณเบนซ์พูดนะคะอาม่าจะมีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวและการกลืนที่บอกว่าต้องเคี้ยวนานเนาะ
ครับ ครับแน่นอน ครับ
มันจะมีตั้งแต่ว่าไม่มีฟันนะคะบางคนทำฟันไปแล้วไม่ฟิตไม่พอดีเคี้ยวยากเคี้ยวลำบากนะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นของอ่อนแล้วก็นุ่ม
ครับ ก็เป็นข้อแก้ตัวว่าขาหมูมันอ่อนดีนะ
อ่า ใช่ต้องต้มจนนุ่มเลยใช่ไหมโอเค
อย่างนี้ไป ครับ
อันที่สองอาม่ามีโรคประจำตัวค่ะคือในผู้สูงอายุหลายๆท่านมักจะมีโรคประจำตัวร่วมด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องความดันเบาหวานไขมันโรคหัวใจของอาม่ามีสองอันนะคะก็คือเรื่องของความดันกับโรคหัวใจ
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าความดันกับโรคหัวใจเราจะเลี่ยงอะไรหรือเราจะลดอะไรอันที่หนึ่งก็คือที่อาม่าบอกคุณหมอห้ามของมันกับของเค็ม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นของเค็มในที่นี้เราจะพูดถึงโซเดียมนะคะพอเป็นโซเดียมปั๊บเนี่ยของบางอย่างที่มีโซเดียมอาจจะไม่ได้มีรสเค็มก็ได้ก็คือผงชูรสที่เราคุยกันเมื่อรอบที่แล้วนะคะอันที่สองเนี่ยอย่างเช่นถ้าดูจากอาหารเมื่อสักครู่นี้ที่อาจจะไม่เหมาะก็คือจะเป็นพวกของปลาเค็ม
ครับ ผงชูรส ครับ
อ่าอาม่ามีปลาเค็มอยู่ใช่นะคะอาจจะต้องเป็นปลาแต่เป็นปลาทอดอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นปลาเค็มแล้วก็อาม่าเลี่ยงโดยการที่ทานเป็นพวกข้าวต้มถ้าจำได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาม่าก็จะไม่อยากทานอะไรที่มันต้องแข็งๆเพราะเชฟมีหน้าที่ต้องทำของนุ่มๆให้อาม่าทาน
โซเดียมสูงครับ ครับ ครับ ได้เลย
แล้วก็รสไม่จัดนะคะ
รสไม่จัดครับ
ทีนี้ของมันเนี่ยในประเด็นอาม่าอาม่าพูดนิดนึงคือเอ่อถ้าสมมติผู้ใหญ่หลายๆท่านก็จะบอกว่าห้ามโน่นนี่นั่นหมดเดี๋ยวไม่รู้จะกินอะไร
อ่าใช่อันนี้ได้ยินบ่อย
เราก็ต้องเปิดทางเลือกนะคะ
ครับ
ของมันในที่นี้เมื่อกี้ถ้าอาม่าจะกินก็คืออาจจะต้องแบบเหมือนไม่ไม่กินน้ำไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินแต่เนื้อเนื้อ
ครับก็คือพูดง่ายๆคือพวกน้ำมันที่ตกอยู่ในจานคืออย่าไปอย่าไปซดจนหมดอย่างนี้
ใช่ใช่ แต่แต่ขาหมูอาม่าเมื่อกี้เลี่ยงยากมากเลยค่ะอาม่าขา <laughs> คือมันดูมันทั้งหมดแล้วก็เป็นคากิเป็นหนังอะค่ะอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง
ใช่ครับ ซึ่ง อาจจะต้องเปลี่ยนลักษณะของไขมันเป็นไขมันที่ดี
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ลดไขมันส่วนนี้ลงไป
ถูกต้องอ่ะวันนี้เชฟมีอะไรจะนำเสนอให้อาม่าคะ
นะครับโอเค โอเคครับวันนี้เรามีสองจานนะครับเริ่มต้นกันที่จานแรกก่อนวันนี้เอามาฝากเป็นปลานึ่งง่ายๆนะครับกับสาหร่ายวากาเมะ
อือหืออือหือ
งั้นเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ผมจะปอกขิงก่อน วันนี้ใช้ขิงแก่นะครับ
ค่ะ
ใช้ประมาณสองแว่นนะครับ
ถ้าไม่ใช้ปลาเก๋าแดงนี่ใช้ปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนมากแล้วจริงๆใช้ปลาอะไรก็ได้ แต่ดูแล้วอาม่าชอบกินเนื้อหมู
อือฮึ
ชอบกินหมูกรอบขาหมูนะครับปลาเก๋าแดงเนี่ยจะให้รสสัมผัสที่ค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะ
firm กว่าแน่นกว่านะครับ
อื
ก็จะได้ความรู้สึกในภาษาครัวเรียก
ม
meaty นะครับ
อ๋อให้ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อมากกว่า
คือจะ meaty กว่าหน่อยใช่ครับถ้าไปใช้ปลากระพงก็จะรู้สึกเหมือนทานเนื้อปลา
อืม มันจะร่วน
ใช่ครับ โอเค เริ่มต้นก่อนเลย เดี๋ยวเราจะน้ำร้อนลวก
ๆอืม
ลวกปลารอบแรกก่อนนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม
เพื่อให้มันสุกเหรอคะหรือว่า
เดี๋ยวเราจะนึ่งให้สุกครับผม แต่ว่าตัวนี้เราจะลวกเพื่อล้างคาว
ลดคาว
นะครับ
โอเค
ระหว่างที่รอน้ำเดือดจัดนะครับ อันนี้เราจะใช้ภาชนะนี้ในการนึ่งนะครับคุณหมอ ก็
ใส่ทุกอย่างลงไปในนี้ก่อน
ถูกต้องซึ่งง่ายมากนะครับ ใช้ก็แหมปกติเราต้องแช่น้ำก่อนนะครับ
โอเค
อันนี้เราใส่ลงไปเลยปลาแห้งนะครับ
ใช่ ใช่
ปลาแห้งเนี่ยคนส่วนมากจะบอกว่าเฮ้ยปลาแห้งเอามาทำน้ำสต๊อกดาชิใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตัวปลาแห้งทานได้หรือเปล่า จริงๆแล้วปลาแห้งสามารถทานด้วยตัวเองได้เลยนะครับถ้าผ่านการคั่วอย่างถูกต้อง
อืม โอเค
นะครับ ในที่นี้ผมใส่เข้าไปเลย อันนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราลวกปลานะครับ
ค่ะ
นานแค่ไหนนับหนึ่งใช่ครับนับหนึ่งถึงห้าพอแล้ว
สีเปลี่ยน
สังเกตพอลวกปุ๊บนะครับ
อืมหดลงค่ะ
หดลงนิดนึงแล้วก็น้ำนะครับ
จะเป็นสีขุ่นขึ้น
ใช่น้ำจะเป็นสีขุ่นขึ้น พวกเมือกปลานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ เขาก็ถูกล้างออกมา หลังจากนั้นเรามีน้ำเปล่าครับ ใส่ลงมานะครับแล้วก็มีซีอิ๊วเล็กน้อยนะครับ
อืม
แค่นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ นิดเดียว แล้วก็ปลานะครับ เราใส่ขิงลงไปสองแว่นนะครับ
ค่ะ
เห็ดหอมสดเลยวางอยู่ข้างๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยนะครับวางลงไปเลย
อืมค่ะ
เสร็จปุ๊บ
แค่นี้เสร็จแล้ว
ใช่ครับ ผมจะใช้เกลือนิดหน่อย นิดเดียวเลยจริงๆ
ค่ะ
อันนี้เราใช้เป็นเกลือสมุทรนะครับ เรามีเท่านี้ตอนนี้นะครับ หลังจากตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วแรปฟิล์มครับถูกต้องนะครับ
ต้องแรป ใช่
อันนี้ผมเจาะรูให้นิดหน่อยนะครับ
ระบายอากาศ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวก็นึ่งตรงนี้ใช้เวลาอย่างอย่างน้อยนะครับ ผมดูที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาที แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ
ค่ะ โอเค
ก็ถึงเวลาตอนนี้ก็แค่รอ
รอ
อย่างเดียวแล้วครับผมคุณหมอครับก็อาหารสำหรับผู้สูงอายุอย่างที่คุณหมอบอกสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นพิเศษเกี่ยวกับอาหารของผู้สูงอายุมีอะไรบ้างครับครับ
ค่ะ ค่ะ คือใช้คำว่าเป็นข้อจำกัดดีกว่านะคะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเป็นเบาหวานเราก็อาจจะบอกว่าของที่เป็นพวกน้ำตาลเยอะๆอ่า
ครับ
หวานจัดๆ หรือเป็นพวกน้ำตาลอย่างนี้เราจะเลี่ยงนะคะอ่า
เลี่ยงครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นกลุ่มของพวกความดันก็จะเลี่ยงพวกของเค็ม ของที่แนะนำสำหรับกลุ่มที่มีความดันโลหิตสูงก็จะเป็นผักผลไม้นะคะ
ครับ
ไขมันต่ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกลือโซเดียมน้อย
แล้วก็เมื่อกี้เห็นอาม่าบอกว่าเป็นโรคหัวใจนิดนึง
อ๋อ เออใช่ๆ
ด้วยนิดนึง
อาม่ามีนิดนึงตลอดเลย
ครับ
อย่างนี้ค่ะ โรคหัวใจเวลาที่ประชาชนหรือว่าคนทั่วไปพูดถึงเนี่ยมักจะหมายถึงกลุ่มของเส้นเลือดหัวใจขาดเลือด หรือว่าเส้นเลือดหัวใจตีบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยก็เวลารักษาเนี่ยเราจะมีสองประเด็นนะคะ อันแรกคือป้องกัน อันที่สองคือเป็นแล้วแล้วก็รักษา
รักษาครับ
อ่าป้องกันไม่ให้มันเป็นซ้ำอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยหลักการก็คือจะไปลดปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างที่ทำให้เกิดขึ้นเช่นเบาหวาน
เช่นอะไรบ้างครับ
ความดัน
อ่าเบาหวานความดัน
ไขมันสูบบุหรี่
ไขมัน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัจจัยใดๆพวกนี้เราจะพยายามที่จะลดลงให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสูบบุหรี่ก็หยุดไปซะ
ครับ
นะคะ อันนี้รวมถึงคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
คือหลอดเลือดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับอย่างนี้คุณหมอแนะนำว่าการกินอาหารอย่างถูกต้องตามหลักที่เราควบคุมทั้งหมดแล้วเพียงอย่างเดียวก็ยังไม่ช่วยได้เต็มที่การออกกำลังกายสามารถช่วยได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่าไม่ ช่วยค่ะ ช่วยช่วย คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าต่อให้เราทำตัวให้ดีที่สุด เราทำได้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
บางส่วนเนี่ยเราป้องกันไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะพูดว่า
อ๋อ โอเค
โอ๊ย ฉันทำตัวดีมาก แล้วทำไมฉันยังเป็น
ครับ
อ่า มองในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่ทำตัวให้ดีกว่านี้
มันจะเป็นไปนานแล้ว
มันจะเป็นไปนานแล้วใช่จะเป็นประเด็นอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ครับ ครับตอนนี้น่าจะโอเคแล้วครับคุณหมอเดี๋ยวเปิดลองดูนะครับระวังร้อนนะครับ
ค่ะ โอ้สีสวยมากเลยอะค่ะ
โอเค ขิงนะครับเอาออกก่อน
อันนี้ตัวเนื้อปลาโอก็ทานได้เลยเนาะ ข้างล่าง
ทานได้ครับทานได้เลย บางคนนะครับก็จะเอาน้ำตรงนี้มากรองแล้วก็ตีกับแป้งมัน
อือฮึ อืมแล้วก็เป็นเกรวี่ราด
นะครับ ทำให้ ถูกต้องครับทำให้เงาแล้วก็ข้น
ข้นขึ้น
พอข้นก็คือเคลือบเนื้อปลาได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นปลาปลานึ่งที่เวอร์ชันที่ง่ายที่สุดเรียบร้อยแล้วครับคุณหมออันนี้เป็น
อ่า ทานร่วมกันกับข้าวต้มได้เลย
เมนู ใช่ครับปลาเก๋าแดงนึ่งนะครับกับสาหร่ายวากาเมะครับ คุณหมอครับอันนี้เป็นเมนูปลาเก๋านึ่งวากาเมะที่เรียกได้ว่าง่ายจริงๆนะครับยังไงก็จะรบกวนลอง
โอเคค่ะ ได้เลย
ชิมดูนะครับ
มันมีรสเค็มอยู่นะคะ
ใช่ครับรสเค็มที่ได้เนี่ยเป็นรสเค็มของสาหร่ายครับ
มันมันจะไม่เหมือนเค็มเกลือค่ะ มันจะมีความหอมของสาหร่ายอยู่นิดนึงแล้วก็มีกลิ่นปลาโออยู่
ภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดคือมันมีความเค็มนัว
มันขมๆปนๆนิดนึงเออ
นัวนัวครับ อ่าแล้วก็กลิ่นที่ได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นของสองอย่างที่ชัดเจนมากก็คือกลิ่นขิงแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่เราได้กลิ่นจริงๆแล้วเป็นกลิ่นของปลาแห้งครับก็ทานกับข้าวต้มนะครับสำหรับผู้สูงอายุคิดว่านี่น่าจะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านรวมถึงคุณเบนซ์นะครับอาปาเช่สามารถเอาไปทำให้อาม่าทานได้นะครับช่วงหน้าครับเรากลับมาพบกับอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านโปรดปรานนั่นคือมะระครับจะเป็นเมนูอะไรพักสักครู่ครับผม
อืม
วันนี้นะครับเมนูมะระนะครับต้องถามคุณหมอว่ามะระนี่มีอะไรที่ดีเป็นพิเศษ
จริงๆก็ดีนะคะก็คือจะเป็นผักแล้วก็มีพวก
ครับ
antioxidant อยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกของวิตามินแล้วก็เกลือแร่อยู่นะคะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าในในกรณีของกับผู้ใหญ่เนี่ยในในแต่ละคนนะคะ มีคนบอกว่ากินมะระแล้วก็จะช่วยเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยได้จริงไหมครับคุณหมอ
อันนี้ยังไม่เคยทำวิจัยเนาะที่เคยทำเนี่ยจะเป็นกลุ่มของมะระขี้นก แต่มันอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เชฟทำสดเลยใช่ไหมคะมะระ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆผม
หั่นบางๆ
หั่นบางมากนะครับ
ใช่
บางจน บางมากเลยนะครับเราสลับกันไปนะครับมีบางมากแล้วก็บาง บางเหมือนกันแต่ไม่มาก
อ๋ออันนี้อันนี้เทคนิคเพื่ออะไรนะคะ
ก็คือ คือตามหลักแล้วเนี่ยเวลาเราผัดของเขาทุกคนนะครับจะบอกหมดว่าให้ผัดของหั่นของให้เท่ากันของจะได้สุกพร้อมกันแต่อันเนี้ยผมจงใจให้บางอันสุกบางอันไม่สุก
ค่ะ อ่าอ่า อื
นะครับเพื่อที่ว่าคือมะระเนี่ยมันควรจะมีรสชาติของมันก็คือความขมนะครับถ้าเราฝานบางหมดเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเละหมดเลยนะครับแต่ตรงนี้ที่ผมทิ้งบางอันให้ยังมีเนื้อยังมีความหนาอยู่คือเพื่อให้เขากรอบ
ม อืม อืมค่ะ
นะครับยังรู้สึกว่ายังเป็นมะระอยู่
แล้วแล้วถ้าสมมติคนที่ไม่ชอบทานมะระหรือว่าไม่คุ้นเคยกับการทานมะระแล้วอยากทานแล้วอยากจะให้มันลดความขมนี่ต้องทำยังไงนะคะ
ครับ ครับ ของผมนี่ใช้ขยำเกลือ ครับฝานเสร็จเนี้ยครับโรยเกลือใส่ขยำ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 
อืม แล้วต้องลวกต้องล้างอะไรไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ลวกน้ำทีหนึ่ง
อ่าโอเคค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนี้มาแบบดั้งเดิมนะครับ
โอเคค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวนคุณหมอระวังมีดนะครับมีดคมมาก
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ครับรบกวนปอกขิงให้สักนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้แทนที่เราจะใช้สับเอาวันนี้ผมใช้ขูดเอาใช่ครับพอขูดปุ๊บ
ขูด อันเน้นเทคนิคพวกอาหารญี่ปุ่นเลยเนาะขูดขิงขูดหัวไชเท้าอ่า
หัวไชเท้าใช่ครับมันจะ
อันนี้ใส่ไปด้วยกันกับกระเทียมเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวตั้งต้นในการผัดของเราวันนี้นะครับจะเป็นขิงกับกระเทียมเดี๋ยวผมจะเตรียมเต้าหู้นะครับโอเคเต้าหู้ตัวนี้น่าสนใจมากครับคุณหมอตัวนี้เรียกว่าเต้าหู้โมเมนถ้าถือได้ขนาดนี้แสดงว่าต้องแข็งนะครับลักษณะคล้ายๆกับเต้าหู้ขาวนะครับบ้านเรา
อืม อือฮึค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เต้าหู้โมเมน
ใช้เต้าหู้ขาวแทนได้เนาะ
ได้ครับหั่นชิ้นใหญ่หน่อย
ก็ดีนะคะเต้าหู้ก็จะมีแคลเซียมอยู่นะคะแล้วก็มีโปรตีนไขมันต่ำค่ะ
กับผู้สูงอายุอะครับคุณหมอเต้าหู้นี่มีผลดีกับผู้สูงอายุยังไงบ้างครับ
ในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกใช่ไหมคะกระดูกบางกระดูกพรุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เสริมแคลเซียมได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในกรณีที่ผู้สูงอายุท่านนั้นอาจจะทานนมไม่ได้หลายๆท่านพออายุเยอะไม่คุ้นเคยกับการทานนมมาก่อน
อืม ครับ
พอทานนมแล้วอาจจะมีเรื่องของท้องเสียเต้าหู้เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าจะมีสารประกอบส่วนหนึ่งในเต้าหู้ที่เราเรียกว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนหรือเอสโตรเจนตามธรรมชาติ
ครับ
ก็จะเหมาะกับผู้หญิงวัยทองเพราะฉะนั้นเราก็สนับสนุนเรื่องของการทานเต้าหู้ได้ค่ะ
โอเค วันนี้ผมใช้น้ำมันสองแบบนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับ
ค่ะ
ทีนี้น้ำมันอีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาวันนี้เป็นน้ำมันงาครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น น้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันรายู
เพิ่มกลิ่นรส
งา แล้วมีรสเผ็ดเล็กน้อย
อืมค่ะ
นะครับ
จริงๆน้ำมันงาก็ดีนะคะเพราะว่าในส่วนของน้ำมันงาเนี่ยจะมีส่วนประกอบของกรดไขมันที่ดีที่คล้ายๆกับน้ำมันมะกอก
ครับ อ๋อ
คือในน้ำมันมะกอกเนี่ยจะมีกรดไขมันตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกรดไขมันเชิงเดี่ยวนะคะ
ครับ
อ่าทีนี้ตัวนี้ถ้าในน้ำมันมะกอกจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในน้ำมันงาจะมีอยู่ประมาณ
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน้ำมันงาเนี่ยก็จะเหมาะในแง่ที่ว่าเราจะทำอาหารแล้วเป็นเหมือน
อ๋อ
dressing อะค่ะเพราะว่ามันทนความร้อนไม่ได้ดีนัก
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้กระเทียมขิงนะครับคุณหมอ
ค่ะ แล้วก็จะใส่หอมใหญ่
ใช่ครับผมใช้ไฟค่อนข้างแรงเลยนะครับตั้งแต่ต้น
อืมค่ะ หอมใหญ่สุกแล้วเริ่มใส
ครับเดี๋ยวพอให้ใสแล้วก็เราจะใส่มะระลงไปนะครับโอเคเราใส่มะระตามลงไปนะครับ
ค่ะ อันนี้รอลุ้นแล้วค่ะว่ามันจะขมหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวลองดูครับผม
ได้ค่ะ
แล้วก็วันนี้เรามีสาเกนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คุณหมออาจจะระวังนิดนึงเผื่อ
มันจะลุกเป็นไฟอะค่ะ
ไฟติดใช่ครับ โอเคเราใส่ สาเกเรียบร้อย
การการใส่สาเกเพื่ออะไรอะคะ
หนึ่งสาเกจะมีมวลของความหวานอยู่ในตัวเป็นความหวานของข้าวเล็กๆนะครับ
อ่าใช่มันมีน้ำตาลอยู่ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่เพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นนะครับตรงนี้ผมจะใส่ไข่นะครับ
อืมค่ะอ๋อ
คล้ายๆมะระผัดไข่บ้านเราไหมครับ
อ่าใช่กำลังจะบอกเลยอะค่ะ มะระผัดไข่ใส่สาเกค่ะ
ใส่สาเกลงไปนิดนึงใช่ไหมครับหลังจากนั้นปุ๊บผมจะปรุงรสนะครับซีอิ๊วนิดหน่อยครับ
<laughs> โอเค
ปลาแห้งนะครับ เสร็จปุ๊บทีนี้ผมจะเป็นเต้าหู้ถั่วงอกนะครับ
ถั่วงอกนี่ใส่หลังสุดเนาะเพราะว่ามันจะไม่สลด
ครับ
เต้าหู้พวกนี้มันสุกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวใครบอกว่าทำไม่แบบมาใส่สุดท้ายอะไรเงี้ยแต่ใส่อย่างเงี้ยรสชาติมันจะไม่อยู่ในเต้าหู้ปะคะ
สุกแล้วครับ ใช เอ่อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องปรุงรสอีกรอบ เมื่อกี้ผมเว้นไว้ว่าปรุงรสรอบแรกใช่ครับ
อ๋อโอเค
ผมจะเสร็จจานนี้แล้วนะครับก็ใส่ปลาแห้งทั้งหมดลงไปเลย
เสร็จแล้วโอเค
เยอะนิดนึงดูเหมือนเยอะนะครับ จริงๆตรงนี้มีไม่ถึงไม่ถึงห้ากรัม
มันหดหมดแล้วอะค่ะ
นะครับ
อือฮึค่ะ
เดรสด้วย น้ำมันลายูนะครับ
อ่าเรียบร้อยปิดไฟ
ปิดไฟเลย โอเคนะครับ
หอมมากโอเคค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นโกย่าชัมปุรุครับ หรือว่าผัดมะระสไตล์โอกินาวานะครับ
อืม ค่ะ
คุณหมอไม่ค่อยชอบมะระเท่าไหร่ งั้นยิ่งรบกวนลองชิมดูเลยครับ
ลองชิมเลยนะโอเคจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ลองลองดูนะครับ
อันนี้นะคะเอามาละเลยแล้วกัน ขมน้อยกว่าที่คิดมาก
ใช่ไหมครับ อืม
แต่ยังมีความเป็นมะระนะคะเดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่ขมเลยนี่คงไม่ใช่แต่จะบอกว่ามันขมน้อยกว่าที่คิดมากเลยอะค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นรสของปลาโอค่อนข้างชัดเจน
ซึ่ง เครื่องปรุงชนิดเดียวที่เราใช้จริงๆในอาหารจานนี้คือซีอิ๊ว
ซีอิ๊วใช่แล้วก็ไม่เยอะด้วยก็โดยสรุปนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีเมนูสองอย่างให้คุณเบนซ์กับอาม่าเอาไปเป็นทางเลือกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสองอย่างนี้เหมาะกับผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นเมนูที่กินง่ายนะคะจริงๆทำง่ายด้วยเนาะแล้วก็เป็นอาหารที่นุ่มนะคะเนี่ยอันนี้ผัดมะระซะจนนุ่มเลยนะคะอันที่สองก็คือไม่เน้นการปรุงแต่งรสชาติมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นจะไม่เค็มมากนะคะ
ทำง่าย ครับ ครับ
ลดการใช้พวกของเครื่องปรุงแต่งทั้งหลายจะได้ทำให้เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงที่สำคัญอันนี้นะคะก็จะไม่มีเรื่องของน้ำมันเยอะ
น้ำมันน้อยมาก
อ่าน้ำมันน้อยมากทั้งสองเมนูเลยนะคะเมนูแรกเลือกใช้ปลาซึ่งจะมีโอเมก้าสามเหมาะกับผู้สูงอายุด้วย
ครับ ครับ
เมนูนี้ก็จะชูด้วยเรื่องของถั่วเหลืองนะคะพวกของเต้าหู้อ่า
ครับ เต้าหู้ถั่วงอกครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมาะอีกเพราะว่ามันจะสามารถเสริมพวกของแคลเซียมให้โปรตีนที่มีไขมันต่ำได้ในภาพรวมสำหรับสองจานนี้ก็เหมาะนะคะสำหรับผู้สูงอายุผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจแล้วหลอดเลือดนะคะไม่เค็มไม่มันนะคะแล้วก็รสไม่ได้หวานจัดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมในช่วงหน้านะครับไปดูวิธีการออกกำลังกายกับพี่บ๊วยแล้วก็อาจารย์ต้นนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรมาฝากพวกเราบ้างส่วนในวันนี้นะครับผมพวกเราทั้งสองคนอาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกกำลังกาย
ใช่
สามารถแก้อาการนอนไม่หลับได้
แน่นอน
จับมือ
แน่นอน
จะได้เป็นโรคตาออกก็ที
เออป่ะ หายใจออกยาวๆ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเหยียดยืดเท้าขวาลง ยังยัง
ยากเหรอ
ยัง